ตื่นมาฟ้าสางตะวันสว่างห่างบ้านทุกวัน
บ่ข่อยบ่มัก
ไอ้หนุ่มรถเกี่ยวอย่างฉันชีวิตผูกพันหลายวงดนตรี
เอาบ่ทันได้ขึ้นบ่
ในนาจัดหาเกี่ยวข้าวกลางนาแสดงทุกที
โอ้ ก็ดูเว้ย
แสงแดดเปรียบไฟแสงสีทุ่งนาพื้นนี้เหมื
เนี่ยเขาแต่ปลาเลยแล้วก็กล้วยกูบ่ยั่งเด้
อนเวที ไทย ก็เพราะความจนต้องสู้ดิ้นรนทุกคนภูมิใจ ศักดิ์ศรีลูกชาวนาไทยเกียรติอันยิ่งใหญ่
ตัวมีหยาหอบบ่แม่นแต่หยาหอบบ่หอบ
ฝังใจสู้ทน ถูกมองต้อยต่ำบางคนเหยียบย่ำแทบจมดินโคลน
ไหน นั่งรอเกี่ยวก็ตัวโจรอยู่ดิ
ตื่นมาฟ้าสาง ตื่นมาฟ้าสางตะวันสว่างห่างบ้า
หอมก็บ่หอบไปใส่หมองสูงๆหอบหอบไปใส่หม้อมันสั่นๆ
นทุกวัน ไอ้หนุ่มรถเกี่ยวอย่างฉันชีวิตผูกพันหลายวงดนตรี ในนาจัดหาเกี่ยวข้าวกลางนาแสดงทุกที แสงแดดเปรียบไฟแสงสีทุ่งนาพื้นนี้
โอ้ยบาดหญ้า แม่งเกี่ยวหญ้ากูใส่พร้อม
เหมื อนเวที ไทย ก็เพราะความจนต้องสู้ดิ้นรนทุกคนภูมิใจ ศักดิ์ศรีลูกชาวนาไทย